มาเมามาสดเนี่ยว่าสวง สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากไม่เจอกันประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูนะต้มมาม่าใส่ชาเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะแวะเซเว่นกันไปซื้อของก่อนนะครับ ชาเขียวครับ ชาเขียวโกเกียวกุโระนะครับ ตัวนี้เราจะไปลองไปต้มใส่มาม่านะครับ แล้วก็ได้มาม่ามา2ห่อครับ เป็นมาม่ารสเผ็ดนะ จะลองไปลองชิมดูนะ ว่ามันจะออกมารสชาติเป็นยังไงนะไป นี่ครับชาเขียว โกเคียวกุโระของเรานะ จะเทใส่ต้มให้ร้อนๆก่อนนะครับ จัดไปเลยครับ2ขวด2ขวดครับผม นี่ครับตามด้วยมาม่าของเรานะฮะ น้ำเดือดแล้วครับผมนี่ตักเส้นออกก่อนครับแยกเส้นออกจากน้ำซุปก่อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซุปทีหลังนะเดี๋ยวเส้นมันจะเปื่อยมันจะไม่อร่อยนะเอาพอลวกๆครับ เส้นนุ่มๆนะครับ นี่ครับปลาหมึกเราครับปลาหมึกสายครับเอามาต้มอีกรอบนึงครับใส่น้ำซุปของเรา น้ำซุปจะได้มีกลิ่นของปลาหมึกนะครับปลาหมึกหอมๆใส่ไปเลย นี่ครับน่าจะสุกแล้ว ตักก่อนครับตักออกก่อน มา ถึงขั้นตอนปรุงน้ำซุปของเรานะครับใช้ผงสำเร็จรูป ผงปรุงสำเร็จรูปนะครับที่เขาแถมมาในมาม่าของเรานะครับใส่แค่นี้พอครับไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม เพราะว่าที่เขาปรุงมาให้แล้วก็รสชาติเด็ดแล้วนะฮะ ถือว่าเด็ดใส่ไปเลยครับที่แถมมาทั้งหมดนะครับเดือดแล้วก็พอครับ มาแล้วนะครับ เส้นเหนียวนะ เหนียวนุ่มขนาด ได้ อืม อืม ปลาหมึกครับ น้ำซุปมันจะหอมๆนะครับ หอมๆออกรสหวาน บอกรสหวาน แต่มันจะหอมของกลิ่นชาเขียวมา ใส่กับรสเผ็ดของมาม่าเนี่ยเข้ากันครับ มิติใหม่แห่งการกินต้มมาม่า ครับ อืม อืม หาซื้อได้อยู่เซเว่นนะเนี่ย ขวดละ30 บาทเนี่ย ครับครับ จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด อืม ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ มาเมามาสดเนี่ยว่าสวง เหนียว
อุ้ย
ไปลองมาซื้อมันกันนะครับ ซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่ง รับรองบ่ผิดหวัง ครับ จัดว่าเด็ด